ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรงชาแนล แต่วันนี้ก็มาพัก ที่ โรงแรม มูแบงคอกนะครับเนาะอยู่แถว ทองหล่อนะครับเนาะแถวทองหล่อ เตรียมตัวเดินทางนะครับ ไปส่ง ลูกเขยลูกสาวนะครับที่ เยอรมันนะครับเนาะ หลานสาวอีกนะครับหลานสาวแฝด ครับ หลายวันนะครับไม่ได้เจอพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับเนาะคิดถึง ไม่ได้ทำคลิปนะครับ เนื่องจาก ดูหลานๆนะครับแล้วก็ช่วยดู บุตรสาวนะครับซึ่ง มา ผ่าตัด ผ่าตัดกระเพาะ <laughs> เลยต้องไปส่งนะครับ ก็จะไป ที่เยอรมันนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับเนาะพี่น้องโอ้ครับแต่ก็จะได้ติดตามทางเพจนะครับติดตาม สาวน้อยเพชรบ้านแพงติดตามน้อง ต้นข้าวสุปรียานะครับเนาะเป็นศิลปินที่ กำลังมาแรงกำลังมาแรง เอ่อ <laughs> ไม่ได้อัด คลิปหลายวันแล้วโอ้ วันนี้จะเดินทาง ไปต่างประเทศไปต่างประเทศ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ กลับมาจาก เยอรมันนะครับก็จะได้ติดตาม ถ่ายคลิป นะครับ วิดีโอ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะเอา ก็ฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับอย่าเพิ่งหนีไปไหน <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับกับทางช่องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเนาะ ช่วงนี้นะครับเนาะ งาน สาวน้อยเพชรบ้านแพง ของเดือนพฤศจิกายนนะครับเราก็ยังมีต่อเนื่องมีต่อเนื่องนะครับหลายพื้นที่นะครับอยู่ที่ไหนก็ ไปให้กำลังใจนะครับเนาะแสดงที่ไหนให้กำลังใจนะครับเดือนธันวานะครับคิวงานเดือนธันวานะครับก็มาแล้วนะครับเนาะ คิวงานเดือนธันวานะครับ ก็ มี หลายงาน นะครับสำหรับ เดือนธันวา นะครับเกือบเต็ม เกือบจะไม่มีวันว่างเนาะ กับเดือนธันวา ครับ ก็ ฝากกดติดตาม ช่องทรงชาแนลนะครับเดี๋ยวก็จะได้ตาม ถ่ายคลิป ติดตาม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ วันนี้มีคิวแสดงที่ไหน วันนี้มีคิวแสดงที่ไหนเอ่ย ที่อำเภอนะครับที่อำเภอหนองบุญมากนะครับเนาะมีงาน เฟื่องฟ้างามนะครับมีงานเฟื่องฟ้างามนะครับที่จัด ที่อำเภอหนองบุญมากนะครับ ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับไปดูไปชม นะครับชอบ ผลงานนะครับการ ทาบกิ่ง ตัดแต่งกิ่งนะครับเนาะ กับเฟื่องฟ้านะครับที่ มีหลากสีสวยงามนะครับให้ท่านได้เลือกนะครับเนาะ นี่งานเฟื่องฟ้านี่ครับนี่ เปิดแล้วนะครับยี่สิบเอ็ด เป็นต้นมานะครับเนาะ วันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง เดี๋ยวดูคิวงานแป๊บหนึ่งครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพง แสดงที่ไหนกันวันนี้นะครับเนาะ ตัวนี้ลาอุ๋งอิงนะครับก็มีคู่หู <laughs> น้องน้องรักคนใหม่อีกนะครับ น้องวันใหม่นะครับเนาะที่ มวลกรุ๊ปพี่น้องเอ้ยสองคนเขา <laughs> เข้าไปอยู่ด้วยกันนะมวลกรุ๊ปเลยพี่น้องเนาะเออเอาฝาก ฝากติดตาม นะครับคู่คู่มวลคู่นี้ด้วยนะครับเด้อเอา มวลขนาดพี่น้องอืม ช่วงนี้นะครับ เปิด กองวันแรกนะครับก็เปิดไปแล้วนะครับเนาะเปิดกองวันแรกนะครับ เกี่ยวกับหนัง ประวัติ ลาอุ๋งอิงนะครับเนาะพ่อเอกแม่น้อยเนาะเอาครอบครัวลาอุ๋งอิงนั่นแหละเลือกก่อนจะมา ก่อนจะมาเป็นซุปตานะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ครับ ครับ ยาย ไหนไหนยายอยู่ไหน ยายอยู่ไหน เออ เออ เออใส่กระเป๋าไปหายายที่ยายไปไหน หลานมา คุยด้วยแป๊ะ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  อืม คิวงานคิวงาน ของเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ ใกล้จะ สิ้นเดือนนะครับใกล้จะสิ้นเดือนใกล้จะหมดคิวงานนะครับเดือนธันวาก็มาแล้วนะครับคิวงานนะครับที่บอสโจ ยมนินลงนะครับ เดือนธันวาก็มาแล้วธันวามกรากุมภามีนานะครับเมษาพฤษภานะครับก็ ลง เอาไว้แล้วนะครับลงเอาไว้แล้วนะครับ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ติดตาม นะครับดูไปแสดงที่ไหน นะครับที่ อยู่ ใกล้ก็อย่าลืมไปให้กำลังใจนะครับเนาะอย่าลืมไปให้กำลังใจสนับสนุน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ครับเท่าใดที่ ต้องการดูคิวงานนะครับก็เข้าไปที่เพจของ บอสโจยมนินทร์นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับก็จะ เจอคิวงานนะครับเนาะ ฝากติดตามให้กำลังใจกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้แล้วนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรงชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อขอบคุณทุกไลค์หัวใจทุกดวงขอบคุณทุกการติดตาม สบายดีสวัสดีครับ